เปิดค่าจัดงานแต่งตู่ปิยวดีทายาทช่อง3มาลีนนท์ คนแรกของโลกใช้เพชร 300 เม็ดตั้งแต่คอยันรองเท้า เปิดค่าจัดงานแต่งงาน ตู่ปิยวดีทายาทช่อง3มาลีนนท์มีอึ้งตัวเลขสินสอดที่ฝ่ายชายมอบให้ และแล้วก็มาถึงวันที่รอคอยสักที โดยในวันนี้ 9 ตุลาคม 65 วินมาวินทวีผล ได้ควงหวานใจสาวผู้จัดละครทายาทช่อง 3 ตู่ปิยวดีมาลีนนท์จัดพิธีฉลองมงคลสมรสกันแล้ว ณ โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกรุงเทพ หลังเข้าพิธีมั่นไปเมื่อปี 63 โดยสิ่งที่ฮือฮาที่สุดในงานนี้ก็คือชุดของเจ้าสาวตู่ปิยวดี เพราะมีมูลค่ากว่า 100 ล้าน เป็นชุดจากแบรนด์ภัทราสิริที่ใช้เพชรกว่า 300 เม็ดมาประดับชุด ต้องบอกเลยว่าเป็นงานแต่งที่รวมคนในวงการไว้มากที่สุดอีกงานหนึ่งเลยก็ว่าได้ ชมภาพบรรยากาศแบบเต็มๆได้เลย ช่างได้ออกแบบตัวล็อกเพชรขึ้นมาเป็นแบบพิเศษ เพื่อเพิ่มความแน่นหนาป้องกันเพชรร่วงหลุดหล่นหาย แถมยังทำประกันไว้ ในงานพิธีก็จะมีพนักงานรักษาความปลอดภัย คอยเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีชุดเจ้าสาวอีก 3 ชุด โดยตู่ปิยวดีเลือกที่จะใส่ชุดเจ้าสาวทรง mermaid จากแบรนด์มิลานเวดดิ้ง กรุยกรายด้วยชิ้นหางกระโปรงยาวกว่า 3 เมตร detail การตกแต่งแบบ flutter ช่วงคอด้วยรูปทรง V-neck พร้อมกับงานปักกระจายอย่างละเอียด และใช้ลูกไม้นำเข้าจากฝรั่งเศส โดยเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงได้เปิดใจว่า ตอนแรกคิดว่าจะไม่ตื่นเต้น แต่ตื่นเต้นมาก พิธีหมั้นจะเกร็งกว่า ส่วนงานนี้จะ relax กว่า ซึ่งเว้นไป 1 ปี 10 เดือน เพื่อให้เพื่อนๆที่มาร่วมงานจะได้สบายใจ สำหรับชุดแต่งงาน เริ่มคุยกับสไตลิสต์ทุกคน และคุณแม่มีชุดหนึ่งที่ไม่เคยมีใครทำ ก็เลยถามว่าเป็นไปได้ไหมว่าจะเอาเพชรจริงมาเย็บติดกับชุด ใช้ประมาณตั้งแต่ 200 เม็ดขึ้นไปเลย ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเรา การยึดติดกับชุดจะทำยังไง จึงทำใหม่หมด และใช้ด้านที่เหนียวเป็นพิเศษ เพื่อความมั่นใจว่าจะไม่หลุด ทั้งหมด 300 กว่าเม็ด น้ำหนักตั้งแต่ครึ่งกะรัตถึง 2 กะรัต ซึ่งมีหน่วยความปลอดภัยดูแลในห้องเก็บชุดโดยเฉพาะ งานแต่งเป็นงานในความฝันของทุกคน และอยากให้จดจำงานแต่งให้ได้มากที่สุด ชุดสวยเกินที่คาดหวังไว้ ต้องรักษาหุ่นและใส่ชุดเอาไว้ ส่วนชีวิตคู่ต่างกันมาก แต่ไม่ทะเลาะกันเลย คุยกันมากขึ้น ตื่นนอนได้เห็นหน้าสามีมีความสุขทุกเช้า ก่อนแต่งงานคบกันมา 11 ปี เป็นคู่ที่คุยกันเยอะมาก คำมั่นสัญญาเคยให้ไว้ว่าจะรักกันต่อไปเรื่อยๆ ด้านมาวินก็เผยว่าดีใจที่มีภรรยาน่ารักแบบนี้ ที่เขาดุเพราะเขาอยากให้ผมเป็นได้ทั้งเพื่อน แม่เป็นผู้นำในชีวิตของผม แฮปปี้มากๆ มีความสุขมากๆ ปีที่ 14 แล้วฝันเป็นจริงแล้ว ผู้ชายคนนี้ทำให้ได้แล้ว จริงๆ ทั้งนี้สำหรับเรื่องทายาทนั้น เริ่มมีการปรึกษากับหมอและหมอดูแล้ว เริ่มจริงจังมากขึ้น เป็นเคสที่ยากอีกเคสหนึ่งเพราะอายุเยอะมากแล้ว อาจจะใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์ ตอนแรกไม่อยากได้แฝดพอเวลาผ่านไปก็นึกอยากได้ลูก2คน อาจจะเป็นแฝดผู้หญิงเลย ต้องปรับตัวกันมากแค่ไหน ตู่ เนื่องจากก่อนแต่งงานเราคบกันมา 17 ปี ตู่กับวินเป็นคู่ที่คุยกันเยอะมาก มีอะไรเราก็จะไม่เก็บ พูดเลยว่าชอบอันนี้ ไม่ชอบอันนี้แก้ได้ไหม ถ้าแก้ไม่ได้เราก็จะถามตัวเองว่าเราอยู่กับสิ่งนี้ได้ไหม หรือเขาปรับตัวเองได้ไหมเพื่อให้เราอยู่ด้วยกันได้ ถ้าด่าก็คือด่าเลย ด่าจริง ถ้าเวลาเขาไม่สติก็จะบอกว่า พรุ่งนี้ตื่นมา ถามว่าฉันพูดอะไรไปบ้าง ภรรยาดุมาก มาวิน จะเหลือเหรอครับ ที่เขาเล่ามานี่คิดว่าเขาใจดีเหรอครับ เขาโชว์ความใจดีอยู่เหรอครับ แต่ดุก็รักมากครับ เชื่อเมียแล้วเจริญ แถมเรือนหอที่เก็บเงินมาทั้งปีคาดว่าจะเป็นสินสอดนั้น ราคาแรงมาก เพราะทำงานมา 14 ปี ยกเงินเดือนส่วนหนึ่งให้สาวตู คอยเก็บเป็นสมบัติในอนาคตไว้หมดเลย บานปลายไปกี่สิบล้าน โห เยอะค่ะ แซงพุทธจุ๋ยไหม รายนั้น 50 ล้าน คิดว่าใกล้ๆกันเลยค่ะ อย่างสระว่ายน้ำก็เป็นล้านแล้ว เราทำสระว่ายน้ำด้วย บ้านของเราที่แพงคือสระว่ายน้ำ เพราะต้องลงเสาเข็มเพื่อให้มันไม่ทรุด เสาเข็มของสระว่ายน้ำ 8 เสาก็เป็นหลักแสนแล้ว ไหนจะตัวสระว่ายน้ำอีก แล้วในบ้านเราก็ทำกลาสเฮาส์เยอะ ดังนั้นพวกกระจกใดๆแพงหมด